สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้ตื่นแต่เช้ามาตลาด มาซื้อกับข้าวที่ตลาดสดเด้อ ตลาดชะอำ ตลาดชะอำ เดี๋ยว ตลาดสดนะทุกคนเนี่ย ของขายเพียบเลย ดูดิ มาเดินตลาดสดชะอำ โอ้โห ดูมะม่วง แมงโก้ ค่ะ มะม่วง มะม่วงอะไรอะยาย
ม่วงแก้วค่ะ
เหรอ โลเท่าไหร่อะ
โลละ 50 ค่ะคุณ เยอะเลย
คน ม่วงแก้วอะเนี่ย ม่วง โอ้ สตรอเบอรี่ ซื้อมะม่วงโลหนึ่ง บอกโล 4 ขีด 70 บาท ไม่ใช่ ดูหอยแครงทุกคน หอยแครง หอยแมงภู่ โอ้ ปลาหมึกดูดิ หอยแครง คนเยอะ ทำไมไม่มีเนื้อปูเลย ไข่มุก
ท้องอย่างเดียวครึ่งชั่วโมงพร้อมน้ำไม่ต้องรอน้ำเดือด ใช่จับปูหงายท้องแล้วก็ใส่
เนื้อปู เนื้อปูขายไงคะ
1,200ค่ะ2 โล 3
อันนี้โลเหรอ
ใส่ถุงให้ครับลูก
อันนี้โลหนึ่งเหรอ
ครึ่งกิโลค่ะ
ฮะ
575
ครึ่งโลพัน เหรอเดี๋ยวเดินดู
ถุงละ1,200ครับ
โอ้
ได้นะคะหอยแมงภู่3 โล 100มีค่ะ
นี่เนื้อปูขายไง
เนื้อปูก้อน อันนี้ครึ่งโล1,000อันนี้ครึ่งโล400จ้า
อันนี้1,000เหรอ
ใช่ อันเนี้ย1,000เอา 950ได้สดจ้ะ
อันนี้สด 900ไม่ได้เหรอ
ถูกแล้วค่ะลดทีละ100ไม่ได้ได้แค่
อันนี้สดใช่ไหมไม่เหม็นใช่ไหม
มาใหม่ๆเลยจ้ะเพราะเนื้อปูต้องส่งโรงแรม
อ๋อ ปูเนื้อปูแพงมากๆเลย ที่ปลา ปลาทับทิมตัวหนึ่ง เอาตัว ซื้อปลาซื้อปลาจ้ะ ตลาดเช้า ตลาดสดชะอำ ดูตลาด
จ้าเป็นจ้าปลากระโหลกก็มี
กระชาย ค้ามะกอกน่าซื้อ อันนี้ละเอียด ละเอียด ละเอียดหยาบ แบบตัว
มีเก้าอี้หนูไหม หมดสภาพ
ถั่ว ถั่วขายไงคะ
โลละ6
โอ้ดู มะกอกดูทุกคน ผักไปทุกคน นี่ เราจะเดินเข้าไปข้างในทุกคน ซื้อถั่วงอก อันไหนหัวกะทิคะ อันนี้หัวกะทิป่ะ
รวม20บวกครึ่งโลฟรี5ครับ จะไม่ถูกใจก็มาดูเองสิ
อันนี้หัวเหรอ อ๋อนี่รวมอันนี้รวมเหรอ
20 บาท
เอาสองอย่าง
แม่ดูเห็นที่โลตัสไหนโลตัสเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
รวม10 บาทครับ
เอาแบบไหน
55
โอ้ย ซื้อถั่วงอกแล้วทุกคนดูตลาด Heavy soon finish <laughs> soon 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 ดูทุกคนตลาด ทำไมมันไม่มีถั่วงอกเนาะทุกคน
เพราะว่าลืมใช่ใช่
โอ้ ของกินเพียบเลย ของกินของอยากทุกคนเอ้ย โอ้ ขนมจีน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
25 บาทจ้ะโลนึงค่ะ
เอาอันหนึ่ง ซื้อน้ำพริกทุกคน Go home now. <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน หมดไปประมาณ ทำน้ำยา หมดไปประมาณ 1,300 1,400 น้ำยาปู ดูอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลยทุกคนชะอำ ทางนี้ก็จะเป็นหมูอะทุกคนดูดิ นี่คือตลาดสด ตลาดสดชะอำนะคะทุกคน เนี่ยเนื้อหมู เราก็จะกลับบ้านแล้ว ได้ของครบแล้วทุกคน ดูกุ้งสวยๆ กุ้งแห้ง เออ หอย พวกหอยดูดิ หอยแมงภู่ หอยนางรม กลับแล้วทุกคน ตลาดผลไม้ นี่ก็อาหาร โอเคนะคะทุกคน เราก็มาเดินตลาดนัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่าย ไป